สวัสดีค่ะโอมโชเปอร์ค่ะทุกคนวันนี้แพทจะพาพี่ๆทุกคนไปเที่ยวบ้านแพทอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้กลับดอยเลยค่ะ วันนี้ได้โอกาสนะคะจะกลับขึ้นไปหาโมโมปาปาจ้าอันนี้ก็เป็นทางขึ้นบ้านนะ แล้วช่วงนี้ฝนตกเยอะก็มีดินสไลด์ค่ะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นทางผ่านนะคะ ที่เขาเรียกว่าดอยสันฟ้าค่ะ นี่ดินสไลด์เยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงก่อน แต่ก็มีหน่วยงานนะคะ ช่วยมาเคลียร์ทางให้ค่ะ ขึ้นมาวันนี้จะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยทุกคนฟ้าโปร่งใสแล้วก็มีรุ้งด้วยนะ ตรงนี้คือดินสไลด์แบบกว้างมากลงไปถึงข้างล่างคือน่ากลัวมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะทุกคนสามารถมองเห็นตัวเมืองแม่ฮ่องสอนได้เลยเห็นสนามบินนะคะ ตอนนี้เห็นว่าฟ้าโปร่งใสนะคะ ฝนกำลังจะตกค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบขึ้นดอยนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เราก็จะลำบากค่ะ แล้ววันนี้คือจะมารีวิวจะบอกว่าที่ผ่านมาเป็นคนที่จะขับรถขึ้นดอยเองตลอดนะคะ แต่วันนี้เป็นผู้ที่ซ้อนท้ายค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าคุณขึ้นไปบนดอยแล้วคุณนั่งหลัง คุณจะมีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้คือเราก็ขึ้นดอยมาแล้วนะคะ ถนนก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ดูหน้าตาเราก็จะแบบนิ่งๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนฝนมันปรอยๆ แล้วมันจะทำให้ถนนอะลื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยู่ข้างหลังคือเกรงค่ะ เกรงมากมากๆเลยนะ แทบจะหยุดหายใจ ลืมไปว่าถ้าหยุดหายใจก็คือต้องซีโจเปะค่ะ ทุกคนไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องหายใจ เพื่อนเราก็บอกให้เราว่า เธออย่าเกรงนะ ฉันไม่เกรง ฉันไม่เกรงก็ได้เธอ แต่ลึกๆแล้วฉันนิ่งไม่ไหวเธอมันต้องเกรงมันก็ต้องเกรงอยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรากลัวไงเราไม่ใช่คนขับเองไงเรานั่งข้างหลังเราก็ต้องลุ้นว่าเฮ้ยจะล้มไหมนะจะล้มไหมนะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราเป็นคนขับเองใช่ไหมเราสามารถยันซ้ายยันขวาได้ถ้าเราจะล้มเนี่ยแต่เราเป็นคนที่นั่งข้างหลังเพราะฉะนั้นอย่าเอาเท้าลงเด็ดขาดนะเวลาซ้อนท้ายคนขับรถแบบนี้เพราะมันจะทำให้เหมือนเกะกะเขาอย่างเงี้ยเวลาขับรถมันไม่สนุกเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องนั่งนิ่งๆค่ะแล้วก็หายใจด้วยนะไม่ใช่หยุดหายใจนะคะทุกคนตรงนี้ก็เป็นวิวเราจะมองเห็นดอยปุยด้วยนะทุกคนทางเข้าบ้านแพทอะแล้วก็ดูถนนตัดมาที่ถนนเลยค่ะนี่ลื่นมากลุ้น 24 ชั่วโมงว่าฉันจะรอดไหม
ตะคริว ไปดิไปดิ เอาลูกเอาขึ้นเลย เล่นแล้วก็ลมค่ะ
และแล้วเราก็กลับมาถึงหมู่บ้านแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านของแพทเองนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศก็จะดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เริ่มแบบตอนเช้าก็จะเริ่มหนาวแล้วค่ะ แล้วก็มีฝนอยู่นะคะ คนไหนที่อยากมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถติดต่อหาแพทได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการเดินป่าด้วยนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากมาเดินป่าแถวบ้านแพทนะคะ ก็ติดต่อแพทมาได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีทีมพี่ชายแพทนะคะ ซึ่งเป็นไกด์ค่ะนำพี่ๆทุกคนไปเดินป่านะคะ รับรองว่าพี่ๆจะชอบกันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าป่าที่บ้านแพทนะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ขึ้นดอยก็ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยจริงๆค่ะ แต่ว่าอย่าชวนแพทนะคะ แพทเหนื่อยค่ะ <laughs> แพทเดินไม่ไหว <laughs> ก็ยังไงดูบรรยากาศแล้วถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ตอนนี้ถนนก็จะเริ่มเล็กลงแล้วก็แคบลงนะคะ เพราะว่าทางนี้รถยนต์สามารถไปถึงได้แค่วัดค่ะ แล้วก็จอดอยู่ตรงนั้นนะคะ ที่เหลือก็ต้องเดินเท้าเปล่านะขึ้นบ้านอีกนะคะ
ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงแล้วนะคะ ถึงที่บ้านแล้วค่ะ ถนนก็จะแบบแคบลงแคบลงแคบลงเหลือแค่นี้ ซื้อเงาะมาซื้อขนมมาอยู่ในกระเป๋า มาฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ อื้อหือ ทางคือแบบ ไม่ใช่ทางละ <laughs> ว้า มันลื่นค่ะมันลื่น เดี๋ยวเราไปดูว่าคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรกันอยู่ เออปีนี้ข้าวไม่สวยเลยอะทำไมข้าวเหลืองจัง โอ้โห น้ำขุ่นเลย กะว่าแบบจะไม่ให้รองเท้าเปียกสุดท้ายก็ไม่รอดนะ โอ้ยน้ำเย็นเฮ้ยน้ำเย็น น้ำเย็นน้ำเย็น บรรยากาศค่ะหน้าร้อนคือเด็กๆมาเล่นตรงนี้นะคะ ไม่รู้ค่ะเรากลับมา นี่หมาเห่าหมาเห่า หมาเห่าคนสวย อะไร อุ้ย อะไร สวัสดีจ้ะ เอดานะ โอ้ โหนี่คุณแม่ปลูกถั่วลายเสือ นี่ถั่วลายเสือ ฮะ <sighs> คุณแม่บอกว่าขึ้นมาแล้วต้องถอนหญ้า ถอนหญ้าให้ กระดิ่ง โอ้คุณแม่ปลูกดอกไม้ไว้สวยมาก เห็นไหม
你这样干了？
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้漂亮มากนะ
ธนมุนโทหน้าขาว โอลูทีวีสักกี่หน่อย ที่บุญรถทองบุญรถทองสักกี่มีหมูกันป่ะเนาะ
เออแล้วก็มีเดิน
อืมที่เราเรียกว่าบัตรเรียกว่านั่นจะเรียกว่านั่นจ้ะ
เออแล้วก็อะไร
你还别过
แล้วก็อะไรอะไร
你都个结果呢？
เออ
我去，那就那就提了个把一
อ๋อ ได้ไหมเก็บบุญละเท่านั้นดะ
เราทอเสียบุญเราใช้เสียมิสลอนนี่
อ๋อทำอะไร มันดะ ดูทีวีค่ะกำลังดูมวย เฮ้อ กำลังดูมวยดูทีวี คุณแม่ปลูกดอกไม้ไว้สวยมาก
ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศกลางคืนแล้วนะคะ อันนี้พี่ๆเห็นไฟจุดสีขาวๆนี้ไหมคะ อันนั้นคือพี่ชายแพทเองนะคะ ซึ่งไปส่งแขกที่บนดอยค่ะ น่าจะเป็นดอยวาวาโจะแล้วก็เลโจนะคะ ซึ่งพี่ชายส่องไฟมาให้ดูว่าตอนนี้พี่อยู่ดอยนี้นะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าพี่ๆขึ้นไปนะคะ ถ้าไปเที่ยวป่าก็จะอยู่ตรงบนดอยข้างบนนู่นเลยค่ะ บ้านแพทบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ดาวก็สวยมากๆเลย คนไหนที่อยากมาเที่ยวก็ติดต่อแพทมานะคะ